โคตรพร้อม เอาละครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้ครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปถึงจุดสุดท้ายของแมปนี้ให้ได้ โดยมีเดมครับ แล้วก็ลูคัส เรามองไปซีซาร์โลเพ <laughs> อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยชุดทำไมเป็นชุดซีซาร์วะ
ก็คือเขาหลอกกับเพื่อนเลยใช่ปะ
เธออาจจะหล่อแต่ว่าน้อยกว่าเขานิดนึง โอ้แล้วเน็ตกูกาอีกแล้ว
แต่เสื้อพี่โอ้ยเหี้ยได้ไหมเนี่ย
มาเดี๋ยววันนี้ผมเล่นแบบสุภาพนะคน เราจะไม่มีไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นะครับ
ใช่มา
ไม่ดีไม่ดี
แบบ
เอ้าคุณเดมทำอะไรครับเนี่ย เอ้าคุณลูคัสนี่หว่าคุณเดมซื้ออะไรอย่างไรครับ
ซื้อของอะไรครับ
อ๋อ ตอนนี้ซื้อปืน
โอ้ยทำไมเขาไม่
ผมมีเท่าไหร่ครับ20 บาท
เขา
โอ้ซื้อระเบิดไม่ได้อีกแล้ว25
ช่วยสัตว์เอ้ย
กูอยากซื้อระเบิดจังเลยอ่ะเฮ้ยผมอยากซื้อระเบิดมากเลยคุณเดม แหมซื้อระเบิดไม่ได้เลย ซื้อถ่านเอาแล้วกันเนาะ
โอ้ยเธอเจ็บลิ้นปะ
โอ้ยลูคัสเราก็พูดปกตินะ กดอะไรเก็บครับเนี่ยอ๋อ
คะ
โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่ออกเดินทางเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค
กำลังมาคน มาแล้ว ดวงตาใสๆ
ขับยังไง
พี่ก็เอา เรื่องหลานไปใส่สิ
มันขับยังไง
อ๋อกูเอาถ่านไปใส่
ก็กด
อ๋อผมเอาถ่านไปใส่ได้ครับผม กด F ออก ในถ่านนี่คุณเดม อ้าวเก็บไปคนแล้วโอ้สาววางให้ แหมเราใช้สูตรเดิมเลยครับเนี่ย
นี่ไง
เราใช้สูตรเดิมเลยเราใช้ป้ายนะครับ
ได้ซอมบี้มันจะเข้ามาหาเราไม่ได้
เฮ้ย แล้ว
เราจะปลอดภัย
อ่า
พอซอมบี้เข้ามาได้ปุ๊บเรา
ไปเลย
ไม่
ก็ออกไม่ได้เหมือนกัน
ทราบว่า
ไปเลยพี่
ขับ ขับยังไงอ่ะ
พี่ก็กดเดินหน้าเลยกดอันดับออกเดินหน้าไปเลยได้ไหม
อ๋อนอกเดินหน้า
เก่งมากครับ โอ้ยรอบนี้ป้ายเราไม่หลุดเนาะโอ้ดีมากครับรอบนี้ รอบก่อนป้ายหลุดได้ไง
เจอบ้านจอดหน่อยนะครับ
เราจะวิ่งถึง 80,000 เลย
ใช่
แต่ตาครับมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรนะโอ้มีอะไรเนี่ยครับโขดหิน
รอดูคนตกรถ
โขดหินอันบักใหญ่
ขัน
ฮะ
แหมโอ้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
ขันข้างขันข้างขันข้าง
ออกไม่ได้ โหผมอดดูโขดหินเลย โอ้โหโขดหินใหญ่มาก
เฮ้ยไปไป
ไปบ้านใดนี่
โอ้ท่านผู้ชมครับโอ้โหโขดหิน
ไปบ้านใดนี่
ใหญ่มาก
ไปเลยพี่
อันนี้พั่วนะครับอันนี้พั่วไม่ดีนะครับเราใช้ตีไม่ดี พั่วสนิมไม่ดีไม่ดีเราต้องใช้ขุดนะครับ
พี่เราไม่เจอบ้านเลยเหรอ
แหมเปิดมาก็ไม่เจอบ้านเลยนะครับ โอ้ยเราเจอ
เจออะไรอ่ะ
อุโมงค์อีกแล้วครับผมหินอุโมงค์ โอ้ยมีบ้านครับมีบ้านมีบ้าน
เฮ้ยนี่ไงเจอบ้าน บ้านจริงเปล่า
มองไม่เห็น
เฮ้ยบ้าน
แมปไม่โหลด
โอ้ยบ้าน2 ชั้นครับ อ้าวชั้นเดียวชั้นเดียวชั้นเดียว
ใช่เหรอ จอดเลยพี่จอดรถเลย
จอดเลยครับแม่เดี๋ยวละเอ้ย
หลังแรกเราจะรวยเลยเว้ย
มี
มีมากมีมาก
คุณเดมครับ
เราจะเล่นแบบรวดเร็วเลยโอเคป่ะ
ได้มาครับผมใครช้ารถออกโอ้คุณเดมคุณดูสิครับทางขวาเรามีฝูงหมาป่าเพียบเลย เอาฝูงม้านี่หว่า
ได้อะไรครับมันแรงกลางคืนเราต้องรีบไป
โอเคครับผม ลูคัสมายังเอ่ยอันนี้ไงไปกันครับแหมก็เป็นการเดินทางนะครับที่ สงบนะครับสงบมาก มองไปรอบๆนะครับอาจจะครึ้มหน่อยเพราะว่า มันอาจจะมีฝนตกหรือเปล่าเพราะว่า
ถ้าคืนสีแดงเราอาจจะรวยเลยได้นะเว้ย
อ๋อถ้าเจอสีแดงเหรอสีแดงมันคืออะไร
ใช่พระจันทร์สีแดง
รวยหรือตาย
จันทร์สีแดง
ก็ถามว่ารวยหรือตาย
พระจันทร์สีแดงนะ
เฮ้ย มีโจรอยู่เห็นไหมโจรข้างๆอ่ะ
อ๋อต้องรีบไปใช่ไหม
คือถ้าเราบวกกับมันได้ไหมจริงแต่ว่าต้องมีปืนทั้งสองคนนะ
อ๋อ เอาเลยครับเอาพระจันทร์ขึ้นแล้วพระจันทร์ขึ้นแล้วพระจันทร์สีขาวครับสดใสเลยครับแหมขึ้นแล้วขึ้นเร็วด้วยมืดเร็วด้วย
สีอะไรอ่ะ หมู่บ้าน
จอดหมู่บ้านไหมจ๊ะ
ไปเลยพี่จอดไม่ไหวอ่ะ
โอ้
ต้นเกม
ไม่น่าจะได้นะครับ
เยอะมากซอมบี้เยอะมาก โอ้
โอ้
บรู
เสียงมาแล้วครับ
เฮ้ย ไอ้คอพี ไอ้คอพีดีกว่า
เมื่อกี้แยกไม่ออกเลยนะครับเมื่อกี้
เดี๋ยว
<laughs> ใช่ โหมืดเกินเฮ้ยอันนี้อะไรอ๋อนี่เราเจอปราสาทแล้วหยุดไหมหรือว่าไปต่อเลย
หยุดหยุดหยุดเราต้องหยุดก่อน
หยุดโอเคโอเค
เออเราแคมป์นี้ก่อนคืนนี้
โอเคครับโอเค
เอาไว้บนรถแล้วกดแซด
อ๋อ
ของจะได้ไม่ตกเลย
โอเค
อันนี้พี่
โอเคโอเคได้เวลาลุยแล้วได้เวลาลุยแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้
จัดไปครับเฮ้ย
ไม่มีมาด้านหน้ามีมาด้านหน้า
เป็นการเป็นงานว่ะรู้สึกเป็นการเป็นงานมาก
เอ้ยประชาชนผ่าน จอดเลยจอดก่อนพี่จอดก่อน
อ้าวเจอบ้าน จอดก่อนครับผม
เก็บบ้าน
โอ้ขอบคุณมากโอมา โอมา โอ้โหโหดมากครับให้หน้าที่เก็บเป็นหน้าที่เราครับ เดมมึงเคยเคลียร์แล้วป่ะเกมนี้
ไม่เคยว่ะ
อ้าวเฮียแล้วไง
เล่นไม่จบรู้เลยบอกว่ายังเล่นไม่จบอ่ะ เราจะไปให้จบเลย
ได้วันนี้แหละแต่มันดูกลางคืนไม่ได้เลยเนาะมันดูตรงไหนวะอ๋อเวลาตรงไหนวะ
เออ
อ๋อนี่ 9 นาฬิกา
เวลาเนี่ย
พ่อแม่ไม่อยู่
ใช่ เกี่ยว โจ๊โจ๊โจ๊เป็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเข้า ทั้งคนจำได้เลยไอ้เบสตายตรงนี้แหละ
เฮ้ยพี่จอดหน่อยพี่จอดหน่อยพี่จอดหน่อยพี่จอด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 
ไอเดมมึงจะยื้อเหรอมึงจะวัดเหรอ
มัน
มันมามันมา
ตายไป
มันมาเดม
พี่เป็น
ซอมบี้มา ซอมบี้มา
ก็คือเป็น ตีซอมบี้ก่อนตีซอมบี้หน่อยเออ
ได้ สวยเอาไปไหนวะ
ไปแล้วผมนะ
เดี๋ยวเราจะ
อ๋อเราจะฆ่าเดมจะฆ่าเดมนัดเดียวอะมึงโดนเหรอยิงโดนปะ
เอาโจรกัน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเพิ่งไปไม่ตายอีกตัวนึง
โอเคโอเคเอ้ยได้ยัง
โอเคหมดแล้วไป
เฮ้ยโคตรเอา
พี่เพิ่งไป
เอาเฮ้ยเฮ้ยอยู่
โอเคเราได้ม้าไปเอาม้าคนละตัวเลยไหมเดี๋ยวเก็บศพโจรแบบ
ได้ได้
โจรขายได้ของขายได้เงินดี
เก็บศพโจรเก็บศพโจร ขึ้นมาเลย กูเลยวะอ๋อนี่ไงขึ้นมา นี่ฮ่า
นี่เรามี
ถ้ามืดเราค่อยตรงยาวตอนนี้เดี๋ยวเราฝากบ้านสักสองหลังไป
โอเค
แล้วเราก็ตรงยาวไปเอาโจรไปขายเอาตังค์ก่อนแล้วเราค่อยแบ่งกัน
นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
ตอนนี้กูเก็บศพโจรข้างหลังมึงฟาร์มหลังนั้นก็ได้เป็นแต่กูฟาร์มหลังนี้จะได้แยกกัน
A few moments later.
ได้ไงเกมกากมาแล้ว
เอาเกมมาแล้วเหรอโหลเกม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
เล่นด้วยเปล่า
เล่นเล่นอะไร
ไม่ครับเนี่ยถ้าเกมมาก็4 คนเนี่ยจะต้องเริ่มใหม่นิดหน่อย
ไม่ครับอะไร
ไม่ครับ เวอร์ชันไหน
<laughs> เกมไม่ใช่เกมผิดเกม เกม
เวอร์ชันไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ Roblox จำผิดเกมกูจำผิดเกมไอ้
เห็นเป็นเหลี่ยมๆไม่จะเล่นไมน์คราฟอย่างเดียวเลยสัส
ไม่ครับไอ้เหี้ยกูมองมันมาเขาไงเกมเล่นมั้ล่ะ
ไม่
เป็นสิเป็นของมีอะไรบ้างบ้างบ้านเป็น
มีผ้าพันแผลอะ
เดี๋ยวกูดูกูต้องโหลดก่อนนะ
เฮ้ย
เอา Roblox นะ
กูต้องโหลดก่อน
เอาไงเกมถ้าจะเล่นพวกกูยังเริ่มทันไหมเริ่มใหม่ทันไงเพราะกูเพิ่งเริ่มกัน
ลง ใช
กูต้องโหลดก่อนอะ
่
โหลดนานปะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่เป็นมียาเยอะจังวะเดี๋ยวเราเป็น
เอ้ยโปร
เรื่องม้าด้วย
เอาเมาส์ด้วยเหรอ
เป็นมีม้าเนี่ย
มันขึ้นยังไง
เอ้ยแป๊บนึงนะไอ้อะไรคือเล่น RV Roleplay วะ
เนี่ยมึง
ไม่ใช่อันนี้
เอาม้าขึ้นแล้วก็
roleplay Roblox ไง
กดแซดเชื่อมไว้ไปแต่กูเติมเชื้อเพลิงอ่ะ
กด Z เชื่อมไว้อะ
เชื่อมได้ไหมเดี๋ยวกูเชื่อมให้
ไม่ได้ว่ะเดมฝากเชื่อมหน่อย
นี่ไงมันก็เอา ให้ขามทะลุลงไปแล้วเชื่อม
อ๋อไอ้ขาทะลุไป
ไปเลยพี่ออกรถเลย
เอามืดพอดี
อะไรอะไรเรารวยแล้วเรารวยแล้วเว้ยเราเดี๋ยวเราตรงยาว
เรารวยแล้วเหรอเนี่ย คือเรารวยแล้ว
แต่
เรา
รถทำไมรถไฟอืดอ่ะ
มันหนักปะ
หนัก
ใช่มันหนักเธอเปล่าเธอลงมาเดินดิ
ได้เลยลงโอ้โหลงไปเดิน
ไอ้โคตรมืดเลยอ่ะ
มืดจริงแล้วมันท้องฟ้านี่มันสีนี้วะเฮ้ยโอ้แต่กูหมื่นโลแล้วว่ะ
ทำมา
สายฟ้าคืออะไรไอเดียมอะไรคือสายฟ้า
เห็นแล้ว
ไม่รู้กูไม่รู้เป็นไม่เคยเจอเหมือนกันว่ะไอ้เหี้ย
เฮียแพทใหม่เหรอ
เฮ้ยหมู่บ้านเฮ้ยฟ้าผ่าหรือเปล่า
ยาวเลยพี่ยาวเลยพี่ยาว
เธออย่าจอนะ
ฝนฟ้าคะนองหรือเปล่า
มีพายุเหรอมีพายุเข้าด้วยเหรอกูบอกแล้วเดม
น่าจะใช่
มันใกล้ฝนตกไงฟ้านี้ไง
เดี๋ยวเราไปซื้อปืนกันมาไว้เปรมเราจะมาปล้นหมู่บ้าน
ทำไมตัวเธอสั่น
มันอันนี้ไงรถมันแรงอะ
อ๋อนึกว่าอยู่ใกล้เขาแล้วตัวสั่น
สัตว์กูว่า
กลัวใช่ไหม ไม่ใช่
โอเค
อ๋อใจสั่น
เฮ้ยเราไม่น่าได้ปล้นหมู่บ้านหลังนั้นนะ
มันไกลไปว่ะดิมมันย้อนไม่ได้
ใช่
ไปนอกจากเราจะ
เดี๋ยว
โอ้สายฟ้า
จอด
พี่เราจอดตรงนี้ก่อนพี่จอดตรงนี้ก่อน
เล่นจริง เล่น
เฮ้ยเดมมึงแน่ใจเหรอจอดตรงเนี้ย
เล่นไอเดียแม่งอันตรายวะ
มึงทำอะไรวะ
และเราก็ไป
เฮ้ยด้านหน้า
เฮ้ยเกมเฮียสายฟ้า
ด้านหน้าเป็นป้อมด้านหน้าเป็นป้อมด้านหน้าเป็นป้อมนะ
เข้าก่อนเข้าก่อนวะเข้าป้อมก่อนเข้าป้อมก่อน
เฮ้ยเข้าป้อมกลับมา
เมื่อกี้สายฟ้าลงตรงหน้าเลยเดมโอ้โหเฮียกูว่าไม่ใช่กูเราต้องอยู่ข้างใน
ถ้ามันไม่ได้ป้อมเราถ้ามันไม่ได้ป้อมเราก็น่าจะชนะอยู่
ถ้ามันไม่ได้ป้อมวะอ๋อมันมีทุกหมื่นสองทุกหมื่นโลอ๋อป้อม
ใช่ใช่
อ๋อเฮ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อเธอจอด กลัวสายฟ้าวะสายฟ้าจะ
วิ่งหมื่นโลเลยเหรอ
ทำเราตายวะ
A few moments later.
ไปเลย
ไปเลยไปเลย ไป
มาแล้วมาแล้วโหลดเสร็จแล้ว
ไปเลยมันไม่ถึงด้วย
สวยสวยเกมพวกมึงรอแป๊บนึงพวกกูใกล้ถึง80,000แล้วตอนนี้กูได้ 20,000
โจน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 
แต่กูไม่มีไอดีนะ
พี่
ฮะ
สมัครไอดีใหม่ไปหน่อย
ขี่ช้า
มึงสมัคร
ขี่ช้า
ขี่ช้าเลยเหรอ
ไปเข้า
เข้ามาจากไหน
พี่ขี่ไปเลยพี่ขี่ตรงยาวไปก่อนพี่ขี่ตรงยาวก่อนตรงยาวตรงยาวตรงยาวเลย พี่ไปเลยพี่
โอ๊ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ไปเลยเธอ ออฟทานหมดไอเดมไอนี้หมด
โอ๊ยมันไปไม่ได้
ไอเดมนี้หมด
โอ๊ยเนี่ย
พี่ออกมาพี่ออกมาก่อนพี่ออกมาก่อนพี่ออกมายิงมาก่อน
มันทานหมดมันทานหมด ตายตายตาย
ตายปะ
ตายตายตาย
ไอ้ ตายใช่ปะ
เอาเหลือตัวหนึ่งกูยิงเองกูยิงเอง ตาย
หมดบ้างหมด
โหหมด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 
โอเคเหลือสองตัวตรงนู้นเดี๋ยวเราขี่ม้ากลับไป เอาของไปขายเว้ย
ขี่ม้า เอาไปขายอ่ะ นี่ไงโอ้
ใช่เออ
เฮ้ยม้าดำ
จะเอาโจรไปขาย
ม้าดำม้าดำอ๋อต้องเก็บนี่หว่าเดี๋ยวมึง
โอเค
วิ่ง
เก็บ
หมดไปหมดไป
มึงเก็บเข้าแล้วกันมึงเก็บเข้ามาโอ้แล้วได้กระสุนมาด้วยนะโห100
อ๋อ ตาย
นัดเหรอ
เดี๋ยวไป ใช่ขอยนัดไป
ไม่บัง
ชิแล้วม้าเราอย่างเยอะม้าดำด้วยม้าดำโคตรเก่งอะ
เกี่ยวที่อะไรวะ
ม้าดำไง
ยังไงมากับอันนี้นะ
เราต้องทิ้งรถไฟไว้นี่ก่อนป่ะเดี๋ยวมันมืดป่ะ
ใช่ใช่เราทิ้งรถไฟไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยขี่แล้วค่อยกลับมาเว้ย
นี่มืดแล้วเธอรีบมา
โอ๊ยเธอเขาขี่ม้า
ไม่เธอกระโดดขึ้นมาแล้วก็วิ่งมาเลย
เขาขี่ม้าไม่ได้
วิ่งมาเลย
เขาขี่ม้าไม่ได้
เกิดอะไรขึ้น
พี่รอบนรถไฟก็ได้พี่ขึ้นบนรถไฟเลย
ขึ้นรถไฟก็ได้ ถ้ามันนี้ไม่ได้ขึ้นรถไฟ
ขึ้นรถไฟแล้วเข้าไปในห้อง
ไม่
ขึ้นไม่ทันขึ้นไม่ทันขึ้นไม่ทัน
ก็วิ่งมาถึงป่ะวิ่งมาถึงป่ะวิ่งมาถึงก็วิ่งมา
วิ่งถึงวิ่งถึง
วิ่งมาก็ได้วิ่งมาก็ได้เดี๋ยว
โอเคโอเค
วิ่ง
ยิงช่วยมาเลยยิงมาเลย
วิ่งกันถึงแต่รถไฟกันไม่ทัน
โอ้โหสายฟ้าลงเงี้ย
โอ๊ยฟ้าผ่า
เก็บเงินไปซื้อปืนใหม่เลยเห็นไหมเห็นเงินอะไรไหมเดี๋ยวกูทิ้งปืนที่พี่ก่อน
ไหนวะ ได้
พี่เอาปืนกับผมนะพี่
เก็บเงินไปซื้อปืนใหม่นะครับ
อุ้ย
เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวมึงซื้อปืนนี้ซื้อกระบอกนี้
ลูกซองนะ
เห็นปะกระบอกนี้กับกระสุน
ได้ ไรเฟิล
มึงยิงซอมบี้หัวนัดเดียวตายยิงตัวสองตัวสองนัดตายไปปืนนี้
อ้าว เฮ้ย
โอเค
A few moments later.
เดี๋ยวกูติดไฟไว้กันเดี๋ยวรถ
ตอน
เฮ้ย
มันไม่มืดแล้ว
ไฟเราทำอะไรได้มันเอาไปทำอะไรได้วะ
สว่างไง
อ๋อโอเคครับจ้าเออว่ะกูก็ถามโง่ๆไฟก็ต้องสว่างดีวะ ในหัวคุณนึกว่าไปเผาอะไรได้เอาม้าเป็นโล่ได้ป่าวะเป็นโล่กันกระสุนได้ไหมวะเนี่ย
เอามา มันก็มีตายเหมือนกันแหละพี่ขี่รถไฟมาจอด
เออว่ะ
ไอ้บ้านหลังนี้เลยนะพี่บ้านข้างหน้ามีบ้านสองหลังอ่ะ
ขับไม่ได้
อ๋อถ่านหมดไอเดมลืมเราถ่านหมดนี่หว่า
อ๋อเดี๋ยวเอาถ่านไปเติมให้
เอาม้าไปใส่ถ่านได้ไหม
ได้เหมือนกัน
เฮ้ยเอาม้าไปใส่ดีกว่าเดม อ้าวเฮ้ยแล้วม้ามาอยู่นี่วะ เฮ้ยม้ายึด
มายึดคือ
ที่อะม้ายึดที่นั่ง
แบบไม่ใช่
เอาเฮ้ย
ยังไม่ตายเป๊ปมึงต้องฆ่ามันก่อน
เอา คุณต้องฆ่า ไม่รู้ พี่กูเข้ามาไม่ลงไอเดม เผาสดไปเลย
ไปเลยพี่ไปเลย
เอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเหลือคนอยู่เหลือคน เหลือคนอยู่
เฮ้ยอันนี้ตกอันนี้ตกเดี๋ยวเราต้องใช้
ไหนตกวะ
กระดาษตก
ใช่เฮ้ยทำไมเราลดขนม้าเหรอวะ
มาโคตรเยอะทำไมมาโคตรเยอะเลยวะ
ไอ้เหี้ย ม้าเยอะจังวะ
คนค้ามาว่ะ
เก็บไว้ก่อนไปเลยพี่ไปเลย
เดี๋ ยวมาไหมเนี่ย
แต่ลืมจอดข้างหน้าหน่อยนะ
เรียบร้อยนี่ไงตรงนี้เหรอ
หน้าอันนี้หลังนี้ผ่านไปเลยหลังนี้ผ่านไปเลยหลังนี้ผ่านไปเลย
อันนี้ผ่านเลยไป เฮ้ยหมาเดินหมาเดินหมาเดิน
ตัวนี้ไม่ได้ล็อกไว้ดิไป
เดี๋ยวกูล็อกนี่ไงเรียบร้อยโดนปอก
หลังนี้ไหมหลังนี้ไหม
เหี้ยรถขนม้าไอ้สัส
มาโคตรเยอะ เรามีปืน
เอาหลังนี้ไหม
ไอเดมมันจะมืดแล้วเปล่าวะ
หลัง
เอ้ยด้านหน้ามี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 
ไม่ไป
เฮ้ยเดมรถไฟ
พี่พี่พี่
<laughs> เธออยู่
พี่พี่
เฮ้ย
พี่ไป โอเค
หานี่
อ้าวแล้วทำไมไม่
ตรงนี้เรามีทานโอเคเราน่าจะไม่ได้ไปได้ไกลอยู่
โอเคสวยสวย
มีระเบิดด้วย
กูระเบิดเองกูระเบิดเอง
ข้างหน้า
เก็บทุกอย่างแล้วไป
ว่าเราฆ่าม้าสักสองสามตัวดีไหม
เฮ้ยเฮ้ยเดมป้าย
นี่ไงมาด้านหน้า
ป้ายป้ายป้าย เอ้าป้ายทำไมเรามีป้ายสี่อันวะ
ไปเลย
นี่ไงม้าเพียบเลยเดมเฮ้ยทำไมม้าเยอะจังวะม้าเยอะจังเลยวะเนี่ย
จอดก่อน
จอดก่อน
ได้จอดก่อน
ฟาร์มทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ
มึงยิงม้าทิ้งเลยได้ไหมวะ
โอ้โหเชี่ยเอ้ยกูยิ่งไม่อยากฆ่าสัตว์อยู่ไม้สัตว์ นี่
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วพี่ เหลือไว้สักสองตัวหน่อยนะเฮ้ยเหลือไว้สองตัว
เยี่ยม้าไม่เหลือไอ้สัส ม้าไม่เหลือแล้ว
เฮ้ยเหลือตัวไม่ได้ เหลือไว้สักตัวด้วย
เข้าได้อยู่
โอ้ยพวกนี้ม้ามันไม่ใช่ม้ามีคนขี่เฮ้ยเดมมันจะมืดนะ เดม เดมเดม
มืดแล้วเหรอ
ดวงแดงเดมแดง
เฮ้ยดวงแดงดวงแดงดวงแดงขึ้นบนรถไฟอยู่ในห้องอยู่ในห้องไว้อยู่ในห้องไว้พี่รอก่อนดิ
อยู่ในห้องไว้เลยใช่ไหม รถออกแล้วเดมไม่มีวิธีรอ
เฮ้ยพี่ พี่รอก่อนพี่เพิ่งไป
เดมเข้ามาเฮีย
เฮ้ยเจ๊มา
เอาละครับแล้วพวกผมจะรอดจากคืนพระจันทร์สีแดงได้หรือไม่และจะเดินทางไปถึง 80,000 กิโลเมตรหรือเปล่าติดตามได้ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้พวกผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ